สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องหวานใจนะคะ เจ้ากระต่ายน้อย ชอบกินต้นผักคื่นฉ่ายมาก พอดีเจี๊ยบปลูกผักคื่นฉ่ายไว้ในสวนเยอะ ปลูกผัก เจ้าของไม่ค่อยได้กินนะ ปลูกไว้ให้กระต่ายกิน หวานใจชอบกินมาก ชอบกินผักคื่นฉ่ายมากๆ แล้วก็ใบสะระแหน่ อร่อยนะคะ อร่อยนะคะ หวานใจรายงานตัวค่ะ ทักทายเพื่อนๆนะคะ อากาศกำลังดี อร่อยค่ะ อร่อย ชอบกินมาก ต้นผักคื่นฉ่าย แล้วที่ฮอลแลนด์ปลูกนะต้นใหญ่มาก ต้นสมบูรณ์มากค่ะ Zij wil eten mijn groente.
Selderie.
Mhm. Kijk. Veel lekker.
Selderie.
Ja.
Soepgroente noemen ze dat.
<laughs>
Deksel dicht.
Ja.
Ja.
Ja. อืม อร่อยนะคะ อร่อยนะคะ